สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์สิทธิ์สิงห์ทองตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Uttaradit สำหรับในการเตรียมความพร้อมเปิดการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ที่จะถึงนี้ก็คือในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นั้น ทางโรงเรียนได้เตรียมระยะในการเปิดภาคเรียนไว้ 3 ระยะด้วยกัน ก็คือระยะแรกก็คือ 1-16 พฤษภานะครับ ทางโรงเรียนได้ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนหลายรูปแบบนะครับ ว่านักเรียนมีรูปแบบเรียนแบบไหนบ้างนะครับ ในช่วงของระยะที่ 2 นั้นก็คือวันที่ 17 ถึง 31 พฤษภาคม เป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของครูนะครับ คณะครูก็ได้มาเตรียมความพร้อมโดยใช้รูปแบบและวิธีการสอนผ่านคลิปวิดีโอสื่อออนไลน์ รับชมได้ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 28 พฤษภาคม อีกทั้งประสานกับ DLTV ในเรื่องการจัดตารางเรียนการสอนเชื่อมโยงกับตารางการเรียนการสอนตามปกติ ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 มิถุนาและยังได้เตรียมกิจกรรมเสริมทักษะชีวิตให้กับเด็กนักเรียนตามความสนใจตามความถนัด ในการลักษณะของงานอดิเรกของนักเรียน และการสื่อออนไลน์ โอกาสซักซ้อมในเรื่องการสอนแบบ on air ออนไลน์ onsite ในระยะที่ 3 นั้น ตั้งแต่ในวันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไป จะเป็น ในส่วนของการเปิดภาคเรียนตามปกติ ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้การ เรียนการสอน 5 รูปแบบด้วยกันครับ 1. ครับ onsite หมายความว่านักเรียนทุกคนเนี่ย onsite ได้มาเรียนตามปกติเหมือนเคยดำเนินการมา ต่อมา ออนไลน์ก็คือผ่านระบบ สื่อออนไลน์นะครับออนไลน์สื่อระบบออนไลน์ on air ก็คือระบบผ่าน DLTV และ On Hand ก็หมายถึงการจัดการศึกษารูปแบบ เช่น เป็นแบบฝึกหัด เป็นสื่อรูปแบบต่างๆที่สามารถโรงเรียนจะทำให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนตามรูปแบบของโรงเรียน อีกอันหนึ่งที่ไม่ขาดไม่ได้ก็คือ on demand ก็คือผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผ่านมือถือ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผู้ปกครองและครูและนักเรียนจะได้ใช้ในยามภาวะวิกฤตโคโรนา 19 ซึ่งทางโรงเรียนได้จัด กิจกรรมเตรียมความพร้อมทุกรูปแบบในสถานการณ์ยุคโควิด -19 ครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียน Anuban Uttaradit เนื่องจากปีนี้เป็นยุคไวรัสโคโรนา 19 ทางโรงเรียนก็ได้มีมาตรการต่างๆและได้ดำเนินการ รักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียน ซึ่งโรงเรียน Anuban Uttaradit นั้นมีเด็กทั้งหมด 3,000 กว่าคน ซึ่งเป็นสิ่งที่แออัดตลอดกับได้มีอาคารแห่งใหม่ขึ้นมา จึงได้ย้ายนักเรียนไปแห่งที่ 2 ก็คือชั้นประถมศึกษาปี ที่ 5 ที่ 6 นะครับ เหตุที่ย้ายไป ซึ่งไม่ได้ประชุมผู้ปกครองนั้นเนื่องด้วยติดสถานการณ์โควิด ไม่สามารถที่จะประชุมผู้ปกครองได้ เมื่อเวลาโอกาสคลี่คลายลงทางคณะครูกรรมการศึกษาต่างๆ ก็จะชี้แจงให้ผู้ปกครอง แต่เนื่องจาก เกรงว่าจะไม่มีความปลอดภัยก็เลยแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบเป็นเบื้องต้นไปก่อนครับ ซึ่งในครั้งนี้โรงเรียน Anuban Uttaradit ก็ได้ไปปรับปรุงสถานที่จอดรถอาคารเรียนต่างๆ ไว้ให้ความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ผมในนามผู้บริหารคณะครูก็ขอขอบคุณ ผู้ปกครองทุกท่านที่มีสนใจในด้านการศึกษาติดตามมาด้วยดีตลอด ซึ่งบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ขอ มีอะไรอยากให้ผู้ปกครองได้ มาสอบถาม มีอะไรที่จะสงสัยยังไงก็ให้เข้ามาติดต่อที่โรงเรียน Anuban Uttaradit ทางโรงเรียน Anuban Uttaradit ก็จะให้ความร่วมมือ กับท่านเป็นอย่างดีในกรณีต่างๆ ที่สามารถแก้ไขได้ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณภาคส่วน ที่ ติดตาม ทางโรงเรียน Anuban Uttaradit มาด้วยดีตลอดขอบคุณมากครับ